Recap คมบันเทิงค่ะ กลับมาพบกับแพลวอีกครั้งแล้ววันนี้แพลวจะพามาไล่เรียงเส้นทางจากดาราสู่พิธีกรของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เป็นยังไงมาไงกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นในวงการ หนุ่มกรรชัย หรือชื่อจริงภูดิตกำเนิดพลอย แจ้งเกิดในวงการบันเทิงจากการเป็นนายแบบ และเริ่มต้นการเป็นนักแสดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในผลงานละครเรื่องแรก เรื่องเขาวานให้หนูเป็นสายลับ และในเวลาต่อมาก็มีผลงานต่อเนื่องในทุกๆปี จนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ร่วมแสดงในเรื่องดาวเรือง ซึ่งนับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าไปอยู่ในดวงใจของแฟนละครมากมาย จากดาราแบดบอยสู่พิธีกร หนุ่มกรรชัยได้ก้าวสู่บทบาทการเป็นพิธีกรครั้งแรก ในรายการดาวล้านดวงของไก่วรายุทธ พร้อมกับอีกหลายๆรายการอาทิ เมืองไทยวาไรตี้ ฟ้าเมืองไทย ราตรีสโมสร และตีท้ายครัว และรายการที่สร้างความโดดเด่นที่สุดคือ บอกเก้าเล่าสิบช่องเก้า ที่จัดคู่กับมดดำคชาภา ตอกย้ำการเป็นพิธีกรเล่าข่าว จากการโลดแล่นในวงการพิธีกร สู่การขึ้นแท่นพิธีกรเล่าข่าวในรายการปากโป้ง รายการที่มาเจาะลึกประเด็นร้อน ดาราสู่ผู้ประกาศข่าวเต็มตัว ต่อมาหนุ่มกรรชัยได้กระโดดเข้ามาอยู่ในครอบครัวข่าวช่องสาม และรายงานข่าวในรายการ เที่ยงวันทันเหตุการณ์ สร้างปรากฏการณ์วงการข่าวไวรัลดังทั่วประเทศ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หนุ่มกรรชัยได้ก่อตั้งบริษัทดีคืนดีวัน และได้มีการผลิตรายการโหนกระแสขึ้นมา เป็นรายการทอล์กโชว์เกี่ยวกับประเด็นร้อนในสังคม จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โหนกระแสได้ย้ายมาอยู่ที่ช่องสาม และนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่มีเรตติ้งสูงสุดในประเภทของรายการข่าว กวาดรางวัลในฐานะพิธีกร อย่างล่าสุดที่ผ่านมา ได้คว้ารางวัลพิธีกรแห่งปีจากเวที Nine Entertain Awards โดยครั้งนี้ได้กล่าวมอบรางวัลให้กับสี่บุคคลที่คอยช่วยเหลือแนะนำในเส้นทางพิธีกร ได้แก่ไก่วรายุทธ ต่อยไตรภพ ตาปัญญา และต้อยเศรษฐา นับได้ว่าตอนนี้กลายเป็นมือต้นๆแห่งวงการพิธีกรแห่งเมืองไทย และรายการปัจจุบันมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหนกระแสเที่ยงวันทันเหตุการณ์ สามแซบ และวันกรรชัยทอล์ก ทั้งหมดนี้คือเส้นทางการเป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าวของหนุ่มกรรชัยค่ะ หลังจากนี้แพลวจะพามา recap อะไรอย่าลืมติดตามกันที่ รีแคป คมบันเทิงค่ะ บ๊ายบาย